สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ วันนี้พรรคพลังไทยดีซึ่งเรามีสโลแกนว่าสามัคคีรวมพลังสร้างนโยบายให้กับแผ่นดิน ได้มีโอกาสที่จะได้เสนอตัวเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เราได้รวมตัวจากเครือข่ายภาคประชาชนทั้งสิ้น 33 องค์กร จากที่เราได้เริ่มจากการทำนโยบายแห่งชาติของภาคประชาชน เข้าสู่การยกระดับเป็นพรรคการเมืองเพื่อที่จะนำนโยบายของแต่ละองค์กรเข้าสู่การเป็นนโยบายของประเทศวันนี้ เรามีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอนโยบายของพรรคพลังไทยดีที่รวบรวมมาจากองค์กรต่างๆที่เป็นเครือข่าย ซึ่งเราเริ่มก่อตั้งจากเครือข่ายประสบนิกรไทยรวมใจสามัคคีตัวย่อว่าคพ.รส. เป็นต้นกำเนิดของพรรคพลังไทยดี วันนี้เราใคร่จะนำเสนอนโยบายซึ่งจะเป็นนโยบายแห่งชาติของประชาชนทั้งหมด 40 นโยบายโดยย่อมีนโยบายแรกก็คือ นโยบายสร้างการปกครองแบบประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับสภาพของประเทศชาติเป็นหัวใจของการปกครองดังนั้นสิ่งที่เราจะยกให้ทุกคนได้เห็นก็คือในเรื่องของอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย นี่คือหัวข้อหลักใหญ่และหัวข้อที่2คือเสรีภาพบุคคลบริบูรณ์ถ้า2เงื่อนไขนี้เกิดขึ้นการปกครองระบอบประชาธิปไตย จึงจะเกิดขึ้นในประเทศไทยและนโยบายที่2ของเราก็คือนโยบายเรื่องของการปฏิวัติระบบสาธารณสุขไทยซึ่งเราได้เห็นอยู่แล้วว่าขณะนี้คนไทยทั้งประเทศมีความเจ็บป่วยสุขภาพอ่อนแอเนื่องจาก กระบวนการที่เราได้ดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดในด้านสาธารณสุขจากสโลแกนที่ว่าสร้างนำซ่อมซึ่งในภาคปฏิบัตินั้นเป็นซ่อมนำสร้างทำให้คนไทยนั้นมีปัญหาในเรื่องสุขภาพเจ็บป่วยด้วยโรคที่ไม่มีเชื้อโรคนั่นก็คือ NCD เบาหวานโรคหัวใจไขมันสูงความดันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเราจึงได้มาออกแบบเพื่อที่จะตั้งองค์กรเรียกว่าสำนักงานส่งเสริมสุขภาพประชาชนแห่งชาติหรือสสปช.เพื่อที่จะได้นำพาหมออนามัยอสม.และแพทย์แผนไทยจับมือร่วมกันทำงานในการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค สร้างสุขภาพคนไทยให้แข็งแรงสุขภาพดีหากคนไทยสุขภาพดีแข็งแรงไม่เจ็บป่วยช่วยชาติประหยัดงบประมาณนั่นหมายถึงงบประมาณ 400,000 ล้านที่ลงไปในระบบการรักษาสุขภาพก็จะได้ลดน้อยถอยลงไปนโยบายต่อไปของเราก็คือนโยบายในเรื่องของที่ดินนั่นก็คือนโยบายสปก.แผ่นดินทองคำเมื่อก่อนนั้นเราอาจจะมีความเข้าใจกันว่าสปก.จะต้องเอามาใช้ทางด้านการเกษตรกรรมเท่านั้นเพราะอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี 2518 เป็นต้นมาถึงณเวลานี้ปี 2562 นั้นเราก็เห็นชัดเจนอยู่ว่า เกษตรกรนั้นได้เปลี่ยนบทบาทจากการที่อายุมากขึ้น ลูกหลานไม่ได้สืบทอดในเรื่องของการทำเกษตรกรรม ก็มีประชากรประมาณ 1 ล้านครอบครัว ที่เป็นผู้ที่รับครอบครองสปก.นั้นไม่ได้ดำเนินการในด้านการเกษตรกรรม ซึ่งพื้นที่ 14 ล้านไร่นั้น คือพื้นที่เป้าหมายที่เราต้องการที่จะได้นำมาสู่การที่จะต้องแก้กฎหมาย เราก็ได้เสนอว่าจะต้องมีการเพิ่มวัตถุประสงค์ให้สามารถนำที่ดินสปก.นั้นไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นได้เพิ่มเติม และสามารถที่จะจำแนกที่ดินให้เหมาะสมกับสภาพการที่จะนำไปใช้ประโยชน์ที่เหมาะสมกับศักยภาพของที่ดินในแต่ละพื้นที่ และก็สามารถนำที่ดินนั้นไปเข้าในสถาบันการเงินเพื่อที่จะรับการสนับสนุน แล้วก็สามารถเปลี่ยนมือได้ นี่คือแนวทางที่เราเองได้ รวบรวมข้อมูลจากพี่น้องประชาชน และนโยบายต่อไปของเราก็คือนโยบายที่อยู่ใกล้ตัวของพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพนั่นก็คือแท็กซี่มหาชน สิ่งที่เราได้นำเสนอนโยบายแท็กซี่มหาชนก็เพื่อที่จะได้ให้แท็กซี่ทุกคนนั้นมีรถยนต์เป็นของตัวเอง ผมเองนั้นได้เป็นผู้ที่ผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ ณวันนี้อย่างที่ท่านได้ติดตามข่าวกัน 10,000 คันนั้นนะครับแท็กซี่จะได้โอกาส และสิ่งที่จะตามมาก็คือจะมีอาสาสมัครที่เป็นแท็กซี่นั้นเต็มพื้นที่นะครับเขาจะสามารถที่จะเป็นผู้ที่เป็นอาสา ไม่ว่าจะเป็นอาสาในเรื่องของตำรวจชุมชน ไม่ว่าจะเป็นอาสาในเรื่องของอาสาวัฒนธรรม อาสาประชาสัมพันธ์แห่งชาติ อาสาต่างๆให้เกิดขึ้นในแผ่นดิน สอดคล้องกันก็คือในเรื่องของกลุ่มที่เป็นรถตู้สาธารณะ ที่มีอยู่ทั่วประเทศ และก็ยังไปรวมไปถึงในเรื่องของวินมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยการที่เราจะสนับสนุนในเรื่องของการลดในเรื่องของภาษี ถ้าเกิดเขาเข้ามาทำความดีเพื่อตอบแทนประโยชน์กับแผ่นดิน นโยบายต่อไปคือนโยบายในเรื่องของวิทยุประชาชน เรามองว่าสถานีวิทยุประชาชน ถ้าทุกคนมาเป็นอาสาสมัครประชาสัมพันธ์เพื่อแผ่นดินนั้น จะทำให้ประชาชนมีห้องเรียนทางอากาศขนาดใหญ่ที่สุด โดยรัฐบาลไม่ต้องลงทุน ระบบ SME ก็จะได้รับการสนับสนุน การที่จะมี ผู้ที่ประกอบธุรกิจในระดับชุมชนได้เติบโตขึ้นมาโดยผ่านสถานีวิทยุ นี่คือสิ่งที่เราต้องการที่จะเรียกร้องให้หน่วยงานกำกับดูแลและอนุญาตก็คือกสทช.จะต้องทำหน้าที่ในการอนุญาตจัดสรรคลื่นความถี่ให้กับผู้ประกอบการสถานีวิทยุภาคประชาชน นโยบายต่อไปคือนโยบายอาสาสมัครประชาชนทุกคนต้องมีรายได้ สอดคล้องกับนโยบายสสปช.ซึ่งผมเองเป็นผู้ผลักดันในเรื่องของการที่จะมีการเพิ่มค่าป่วยการให้กับอสม.เรายังมีอาสาสมัครไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน หมอดินอาสาเกษตร หมู่บ้าน ในเรื่องของสภาองค์กร ชุมชน เราจะผลักดันนโยบายนี้ไปสู่รัฐบาลใหม่ ให้เขาได้จัดสรรงบประมาณที่สนับสนุนให้กับอาสาสมัครประชาชนได้ลงมาทำงานได้อย่างเต็มภาคภูมิ แล้วก็มีกำลังในการทำงานได้อย่างเต็มที่ นโยบายต่อไปคือนโยบายที่สำคัญอีกนโยบายหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวทางพรรคพลังไทยดีจึงได้ยกเป็นนโยบายที่จะผลักดันว่าคุณเป็นลูกจ้างประจำเพียง10 ปีคุณสามารถที่จะได้รับบำเหน็จรายเดือนและบำเหน็จรายเดือนนั้นไม่ควรที่จะได้เหมือนปัจจุบันก็คือปัจจุบันนี้เมื่อเขาเกษียณอายุไปแล้วเขาได้เพียง 50% ของเงินเดือนที่เคยทำอยู่ในหน้าที่เราควรที่จะยกระดับให้เหมือนกับข้าราชการเพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำและในเรื่องของสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการศึกษาของชาติเราจะต้องมีการปฏิวัติการศึกษาชาติให้สามารถที่จะเรียนจบในทุกระดับชั้นก็สามารถที่จะประกอบอาชีพได้นี่คือหัวใจสำคัญและจะต้องใช้การศึกษาตามอัธยาศัยการศึกษานอกระบบและการศึกษาออนไลน์เป็นสำคัญเพราะวันนี้ในโลกดิจิตอลในโลกสังคมออนไลน์นั้น เราสามารถที่จะ ให้ประชาชนคนไทยและนักเรียนนักศึกษานั้นสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตอย่างง่ายและไม่ต้องสิ้นเปลืองกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายอีกนโยบายที่เข้ามาสนับสนุนก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้สินกยศเบื้องต้นก็คือต้องมีการแก้ปัญหาเร่งด่วนคือไม่ให้นักศึกษานั้นถูกฟ้องร้องถูกดำเนินคดีเนื่องจากการที่เป็นหนี้กยศ และก็ต้องมีการชะลอหนี้และก็ต้องมีแนวทางนโยบายคือว่าจะต้องนำความดีนั้นมาทำประโยชน์เขาสามารถจะใช้ความรู้ความสามารถของเขานั้นเป็นที่ปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงให้กับนักศึกษาที่เป็นลูกหนี้กยศ เขาก็สามารถที่จะได้สิทธิโอกาสจากกยศให้เขาสามารถที่จะลดหนี้และก็ ชำระคืนด้วยความดีของเขาและนโยบายที่สำคัญอีกนโยบายหนึ่ง วันนี้เราเรียกร้องหาคนดี เราอยากได้คนดีเพราะเราเห็นว่าถ้าคนดีนั้นลดน้อยถอยลงไป แล้วคนดีไม่มีที่ยืนบ้านเมืองเรานั้นก็จะทำไปซึ่งปัญหาต่างๆในบ้านเมืองของเรามากมายเราจึงต้องได้ผลักดันนโยบายเรียกว่าศาสนศึกษาการที่จะต้องมีการบรรจุเรื่องของวิชาศาสนศึกษาเข้าไปยังชั้นเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนกระทั่งการศึกษาชั้นสูงสุดนั้นเพื่อให้คนไทยได้มีวิถีชีวิตที่มีวิถีธรรมในการดำเนินชีวิตสิ่งหนึ่งที่เป็นนโยบายที่สอดคล้องกับนโยบายในเรื่องของปฏิรูประบบสาธารณสุขไทยก็คือในเรื่องของการที่จะยกระดับการแพทย์แผนไทย ให้การแพทย์แผนไทยนั้นกลับคืนมา เป็น ส่วนสำคัญในการที่จะดูแลสุขภาพของประชาชนเมื่อเราพูดถึงการแพทย์แผนไทยก็พูดถึงสมุนไพรไทยถ้าเกิดสมุนไพรไทยนั้นได้มีการสนับสนุนและก็มีการคุ้มครองได้มีการพัฒนาและให้การสนับสนุนอย่างจริงจังนำสมุนไพรไทยของเรานั้นเข้าสู่ระบบของการทำธุรกิจก็จะทำให้เกิดธุรกิจทางด้านสุขภาพที่เข้มแข็งและแข็งแรงและที่สำคัญเราเห็นว่าวันนี้กระแสในความเรียกร้องต้องการในเรื่องของการที่จะยกระดับสมุนไพรไทยอีกตัวหนึ่งก็คือกัญชา และวันนี้กระแสในเรื่องของการจะผลักดันในเรื่องของนำกัญชามาสู่การที่จะทำเป็นพืชเศรษฐกิจนั้นทั่วโลกกำลังตื่นตัวและโดยเฉพาะประเทศไทยผมเชื่อว่ากัญชาที่ประเทศไทยมีนั้นเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของโลกซึ่งถ้าเกิดเรามีการส่งเสริมมีนโยบายที่ชัดเจนและนะครับมีกฎหมายที่รองรับก็สามารถที่จะดูแลรักษาป้องกันโรคต่างๆได้อีกมากมายนี่ก็คือนโยบายของพรรคพลังไทยดีพรรคพลังไทยดีมีนโยบาย40 นโยบายซึ่งเวลาเพียงน้อยนิดนี้ไม่สามารถที่จะสาธยายในเรื่องนโยบายต่างๆของพรรคได้อย่างเต็มที่เราจึง ต้องทำเอกสารและก็ท่านที่สนใจนะครับก็ติดตามนะครับออนไลน์และก็ในเรื่องของเว็บไซต์และท่านสามารถสื่อสารสองทางกับทางพรรคพลังไทยดีนะครับเพื่อที่จะ นำในปัญหาความทุกข์ร้อนของท่านรวมถึงการที่จะนำเรื่องราวของท่านนั้นไปยกเป็นนโยบายในวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2562 ในเขตเลือกตั้งใดที่มีผู้สมัครพรรคพลังไทยดีลงสมัครรับเลือกตั้งขอให้ทุกท่านได้กาเบอร์ที่ผู้สมัครของเราได้ อยู่ในเขตนั้นและถ้าเกิดว่าในเขตใดที่ไม่มีผู้สมัครพรรคพลังไทยดีขอทุกท่านได้ดูว่าพรรคการเมืองใดที่มีนโยบายที่สอดคล้องกับนโยบายของพรรคพลังไทยดีเพราะนั่นคือสิ่งที่เราจะไปสนับสนุนผลักดันให้เป็นนโยบายของรัฐบาลต่อไป นี่คือสิ่งที่เราเสนอในเรื่องของสามัคคีรวมพลังสร้างนโยบายให้กับแผ่นดินวันนี้ขอสวัสดีและกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการแถลงนโยบายของพรรคพลังไทยดีสวัสดีครับ